ทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการจัดดอกไม้แบบง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ปักไปเลยนะคะ ปักตามแบบที่เราตั้งไว้ได้เลยนะ ค่อยๆปัก ค่อยๆปักให้มันเท่าๆกันนะคะ เราปักดอกเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ปักใบ ปักไปเรื่อยๆเลยนะคะ ปักให้ปิดโอเอซิสที่เราห่อเอาไว้ เพื่อความสวยงามนะคะทุกคน ว่าแต่อย่าลืมนะคะ การปักใบต้องปักให้รับกระดอกนะคะ เป็นยังไงคะ เสร็จแล้ว เราใส่ดอกคัตเตอร์ตกแต่งเพื่อความสวยงามด้วยนะ